คุณหญิงนอกทำเนียบ บทประพันธ์โดย ทมยันตี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด งานฉลองจบการศึกษาระดับมัธยมปลายโรงเรียนคอนแวนต์ ศจี สาวสวยผิวสีน้ำผึ้ง ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของรุ่น แสดงการเดี่ยวเปียโน ร่วมกับแกมแก้ว หรือลูกแก้ว คุณหนูลูกสาวท่านทูต รับหน้าที่ร้องเพลงนำบนเวที มะแม คณะครูและเพื่อนๆต่างชื่นชมสองสาวสวยเก่งซึ่งมีบุคลิกแตกต่างกันสุดขั้ว คุณหญิงอรุณวตี แม่ผู้สง่างาม ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกสาวคนเล็ก พร้อมกับป้าวัน คุณหญิงหมายตาศจีไว้เงียบๆ ขณะที่ลูกแก้วแสดงชัดเจนว่าปลื้มเพื่อนรักคนนี้มาก สุพรรณ หนุ่มหล่อที่อาศัยวัดเป็นบ้าน ตื่นเต้นแต่เช้า ตั้งใจเลือกดอกไม้สวยๆที่ชาวบ้านเอามาถวายพระ หวังจะนำไปแสดงความยินดีกับศจีหลังจบงานแสดง สุพรรณจึงยืนแอบดักรออยู่หลังเวที ศจีแม้ฉากหน้าจะดูนิ่ง แต่ในใจอดจะสั่นไหวด้วยวัยสาวรุ่นไม่ได้ แต่กลับปฏิเสธจะรับดอกไม้ แล้วเดินเลี่ยงไป ปล่อยให้สุพรรณเสียใจและจากไป และแล้วศจีก็ได้เห็น ชีวิน หนุ่มหล่อมาดคุณชายปรากฏตัวพร้อมตุ๊กตาสวยตัวโตราคาแพง เดินผ่านหน้าศจีไป ชีวินไม่ทันเห็นศจี เพราะเกรงว่าจะมาไม่ทันงานน้องสาว ลูกแก้วดีใจมากที่พี่ชายให้ตุ๊กตา รีบฉุดศจีให้มารู้จักชีวิน พร้อมแนะนำชีวินว่าศจีเป็นเพื่อนรัก ชีวินเห็นหน้าศจีเต็มๆ ตรงๆ ก็ตะลึงกับความสวยคม แต่ไม่ทันได้ทักทายต่อ ยายปริก ลากนางจุกและจัดลูกเล้าเป็นพรวน แต่งตัวสีสันบ่งบอกอาชีพขายนาผืนน้อย มาประกาศเกรียวกราวว่านางจุก หรือจุรีนั้น เป็นแม่ของศจี ตัวแกเองก็เป็นยาย วันนี้แสนดีใจที่คนจากน้ำคลำต่ำต้อย เรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนคอนแวนต์ของผู้ดีมีฐานะได้ ทั้งที่แม่มาจากซ่องแม่บุญปลีก บรรดาไทยมุงอยากจะยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ออกกันเข้ามามองอย่างสอดรู้สอดเห็น บางคนปากไวก็ถามว่าจริงหรือไม่ ศจีกลับนิ่ง กลายเป็นนางจุกร้อนรนปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่แม่ของศจี กลัวลูกสาวจะอาย แล้วรีบลากดึงยายปลิกกับบรรดาลูกเล้าให้กลับออกไป ลูกแก้วงงๆ แต่เชื่อว่าคนชั้นต่ำพวกนั้นเข้าใจผิด ชีวินจากที่มองศจีชื่นชม เปลี่ยนเป็นสายตาเหยียดหยามว่าชาติกำเนิดต่ำแต่ไม่เจียมตัว ซึ่งนั่นกลับยิ่งทำให้ศจีฮึดจะเอาชนะการดูถูกของชีวินไว้ในใจ แต่ฉากหน้าศจีขอตัวเดินออกมาไหล่ตรง คุณหญิงอรุณวตีและป้าวันเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ และกลับบ้านพร้อมกับชีวินและลูกแก้ว สุพรรณมาดักพบศจีที่ปากซอยเข้าบ้านและพูดเตือนศจีว่าควรตื่นจากฝัน ยอมรับชาติกำเนิดที่แท้จริง ศจีแม้ภายนอกดูนิ่ง แต่ในใจกลับร้อนรุ่มต้องการเอาชนะคำสบประมาทและไปตากตมให้จนได้ เมื่อศจีกลับถึงบ้านสวน จุกรีบลนลานเข้ามาขอโทษลูก เรื่องที่ยายปลิกไปโผล่ที่โรงเรียน แต่ศจีกลับนิ่งเฉยไม่เอ่ยถึงเรื่องนั้น สองแม่ลูกพากันเข้าไปบอกกล่าวตาสี พ่อที่ศจีใช้เป็นแรงผลักดันให้ได้ดี จุกน้ำตาคลอกอดลูกไว้ภาคภูมิใจ บอกว่าศจีคือคนที่พลิกผันทุกอย่างในชีวิตโสมมของตัวเอง แล้วจุกก็หวนคิดถึงอดีตเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อย ณ ซอกแคบๆข้างหนึ่งขนาบด้วยคูที่เคยเป็นคลอง กลายสภาพเป็นบ่อน้ำคร่ำส่งกลิ่นเน่าเหม็นเต็มไปด้วยขยะ อีกข้างเป็นรั้วสังกะสีสูงท่วมหัว เป็นที่รู้กันว่าตรอกนี้จะนำไปสู่บ้านของยายปริก แม่เล้าเจ้าของซ่องชื่อดังที่ให้บริการทางเพศกับลูกชากับลูกค้าชายทุกระดับ แต่วันนี้บ้านยายปริกปิดบริการหนึ่งวัน เพราะเป็นวันแต่งงานของนางจุก ลูกเล้าที่ยายปริกเก็บจากกองขยะตั้งแต่เป็นทารกมาเลี้ยงดูในฐานะลูกสาว การกระทำนี้คือความดีงามเรื่องเดียวของยายปริก แรกเริ่มยายปริกไม่ได้คิดจะให้นางจุกมาขายของเก่า แต่นางจุกกลับเลือกที่จะลงเล้าของยายปริกด้วยความเต็มใจ ด้วยใบหน้าสวย ผิวพรรณดี นางจุกที่เปลี่ยนชื่อเป็นจุรี ก็กลายเป็นดาวรุ่งระดับเหรียญทอง มีแขกติดใจสร้างรายได้ให้ยายปริกมากมาย จนวันหนึ่ง สังขารเริ่มร่วงโรย ลูกค้าบางเบา นางจุก เสร็จภารกิจค้ากาม เดินเข้ามาหาข้าวต้มกินแถวแถววัดใหญ่ศรีสุพรรณ วัดเล็กๆประประจำชุมชนย่านนั้น ขากลับฝนตกลงมา นางจุกได้เจอกับตาสี มัคทายกของวัด ที่เลิกงานบุญมาหลบฝนเช่นกัน ตาสีมองสภาพของนางจุกแล้ว ตัดสินใจทำกุศลยิ่งใหญ่ คือขอให้นางจุกเลิกทำอาชีพนี้ แล้วชวนให้มาแต่งงานเป็นสามีภรรยา ทีแรกนางจุกเห็นเป็นเรื่องขำ เอามาเล่าให้ยายปริกกับบรรดาสมาชิกลูกเล้าฟังเป็นที่ครื้นเครง ถกกันด้วยวาจาสองแง่สองง่าม ว่าตาสีตะบะแตก เป็นเพื่อมือถือสากปากถือศีล แล้วนางจุกก็ไม่สนใจ แต่ด้วยการตามตื้อและข้อเสนอของตาสีที่จะเป็นคนเลี้ยงดูจุก บวกกับสังขารที่ร่วงโรย หลุดล่วงจากตำแหน่งดาวรุ่งประจำเล้า ทำให้นางจุกเก็บไปนอนคิด แล้วตัดสินใจแต่งงานกับตาสี โดยให้คำมั่นสัญญารู้กันสองคนว่าจะเลิกขายตัวเด็ดขาด ในคืนวันแต่งงาน หลังจากที่ยายปลิกเลี้ยงฉลองทุกคนด้วยเหล้ายาไม่อั้น ตาสีที่ครองตนรักษาศีลนั้น ถูกบรรดาลูกเล้าจับกรอกเหล้าไปหลายแก้วจนเมามาย นอนไม่ได้สติอยู่บนห้อง นางจุกเองก็มีอาการมึนเมาไม่ต่างกัน แล้วจู่ๆ ซิง แขกอินเดียเจ้าหนี้รายใหญ่ของบรรดาลูกเล้าก็มาขอใช้บริการกับนางจุก ยายปลิกปฏิเสธในคราวแรกว่านางจุกแต่งงานแล้ว ซิงต่อรองว่าหากยอมให้นางจุกมานอนด้วยจะยกหนี้สินให้ทั้งต้นและดอก ถือว่าเป็นของขวัญแต่งงานใส่ตะกร้าล้างน้ำจดหนี้กันไป ยายปริกจึงตัดสินใจส่งนางจุกเข้าห้องซิง เหตุการณ์อัปยศนี้มีแต่ยายปริกเท่านั้นที่กุมความลับ ใครจะคาดถึงว่าครั้งนี้และครั้งเดียวรวมทั้งครั้งสุดท้ายของอาชีพ จะทำให้นางจุกที่ย้ายไปอยู่กับตาสีในฐานะสามีภรรยาที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเลยเถิด เกิดท้องขึ้นมา คนนอกอาจจะไม่เห็นเป็นเรื่องประหลาด แต่ตาสีกับนางจุกรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไร ที่แน่ๆ ตาสีนั้นเป็นชายไม่เต็มชาย พอนางจุกบอกยายปลิก แกก็ตบอกผาง พยายามทบทวนว่าใครกันที่เป็นพ่อของลูกในท้องนางจุก ตาสีกลับประกาศว่าลูกในท้องนางจุกคือลูกพระส่งมาเกิด ด้วยวัยชราเรี่ยวแรงเหลือน้อย แต่เพื่อลูกตาสียอมทำงานสารพัดอย่าง หามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินมาเก็บไว้เลี้ยงดูลูกที่จะเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อหรือไปรับต่อโลงศพ ไม่เคยบ่นไม่เคยเกี่ยง เมื่อจุกคลอดลูกสาวหน้าตาสวย แต่ไม่มีเค้าตาสีเลย เพราะเหมือนแขก ผิวสีน้ำผึ้งตาคมขนตางอน ผิวพรรณดีเหมือนแม่ ยายปริกมาเยี่ยมนางจุก เห็นหน้าทารกก็รู้ทันทีว่าใครเป็นพ่อของลูกในท้องของนางจุก แอบกระซิบบอกนางจุก แล้วย้ำให้ปิดเป็นความลับ ตาสี เหอลูกสาวรักปานดวงใจ ตั้งชื่อให้ว่าสจี คุยไปทั่วว่าลูกคนนี้โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน และจะมีอนาคตดีงามสูงส่งกว่าพ่อแม่ นางจุกเสียอีกที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจบวกสำนึกผิด ไม่อยากให้ตาสีเลี้ยงดูสจี แต่ความลับไม่มีในโลก เมื่อตาสีรู้ว่านางจุกท้อง เพราะลอบไปรับแขกในคืนวันแต่งงาน ตาสีไม่ได้หึงหวง แต่ตาสีผิดหวังที่จุกไม่รักษาคำสัญญาว่าจะไม่หันไปประกอบอาชีพนั้นอีก ทั้งที่ตั้งใจจะทำกุศลฉุดนางจุกให้พ้นจากบ่วงกามา ตาสีใจสลาย หมดแรงรับไม่ได้ เลยไปดื่มเหล้าไม่กลับบ้าน นางจุกได้แต่แปลกใจที่ตาสีหายไป แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก พอรุ่งเช้า คนมาส่งข่าวว่าตาสีนอนตายตากฝนอยู่คาวัด จุดจบแสนเศร้าสะเทือนใจของตาสีทำให้นางจุกรู้สึกละอายความผิดที่ทำไว้ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยกมือสัญญากับผีตาสีว่าจะเลี้ยงศจีให้ได้ตามที่ตาสีหวังไว้ และจะทำทุกทางเพื่อกันศจีออกจากซ่องของยายปริก อย่างน้อยก็เป็นการไถ่บาปกับตาสี แต่ยายปริกยังพยายามตื้อให้นางจุกเอาศจีไปบังคับให้ซิงยอมรับว่าเป็นลูก รู้ว่าซิงอยากมีลูกมาก เมียอินเดียที่อยู่ด้วยกันไปขอลูกกี่หนก็ไม่เคยสมหวัง แต่ลึกๆแล้วยายปริกเห็นแก่ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายของซิง แต่นางจุกไม่ยอม แล้วเริ่มห่างหายจากการพบยายปริก หันมาทำงานที่ไม่เคยทำ ปลูกผักทำสวนเพื่อหาเลี้ยงศจีให้ได้มีกินมีใช้เท่าเทียมคนอื่น แม้จะต้องเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด เพราะทางชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยลำบากก็ตาม ศจีจึงเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมระหว่างวัดกับซ่อง แต่ด้วยมันสมองที่เป็นเลิศ กิริยาวาจาฉะฉานไม่ยอมใคร จากวัยเด็กที่เคยแวะเวียนไปบ้านยายปริก เห็นชีวิตความเป็นไปของลูกเล้า ลูกค้าสารพัด แต่เมื่อเป็นวัยรุ่นได้เรียนสูงขึ้น มีการศึกษาเกินหน้าเกินตาคนในชุมชน ศจีก็เริ่มมองเห็นและเรียนรู้ว่า ทุกอย่างในโลกนี้ต้องได้มาด้วยสองมือฟันฝ่า จึงทำให้ศจีมีความทะเยอทะยานต้องการถีบตัวเอง ให้สูงส่งเป็นเจ้าคนนายคน เป็นคุณหญิง ตามคำอวยพรที่กรอกหู และความคาดหวังของตาสี พ่อที่มีแต่คนยกย่องจากการบอกเล่าของแม่ จะได้กลบตาบาปที่ติดตัว ศจีจึงวางกิริยาท่าทางของตัวเองใหม่ ให้เป็นคนมีชนชั้น ไม่เสวนากับยายปริก และคนในชุมชน หลังจากจบชั้นประถมศึกษา ศจียืนกรานจะเรียนต่อ นางจุกจึงพาศจีมาขอเข้าเรียนที่โรงเรียนคอนแวนต์ สถานศึกษาที่ลูกผู้ดีมีเงินมาหาความรู้ และการแข่งขัน แอบเหยียดหยามคนที่ด้อยกว่า สังคมที่ฉากหน้าเรียกตัวเองว่าผู้ดี แต่ฉากหลังฟอนเฟะไม่ต่างจากลูกเล้าของยายปริก ด้วยความเมตตาจากมาแม ศจีจึงได้ทุนเรียนฟรี ศจีใช้จุดเด่นดับปมด้อยชาติกำเนิดด้วยการเรียนดี กิริยามารยาทงดงามไม่มีที่ติ ณ โรงเรียนแห่งนี้ ศจีมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวคือแกมแก้ว หรือลูกแก้ว ที่เป็นคนตั้งชื่อให้ศจีใหม่ว่า สุภจี จริงๆ ต้องบอกว่าลูกแก้วต่างหากที่ต้องการศจีเป็นเพื่อนสนิท เพราะลูกแก้วนั้นเป็นคุณหนูที่เกาะติดศจีทุกย่างก้าว เนื่องจากทำอะไรไม่เป็น ชีวิตเติบโตมาแบบไม่ติดดิน ไม่เคยลำบาก ลูกแก้วจึงชวนศจีให้นั่งรถส่วนตัวมารับมาส่ง ให้แวะไปบริการรับศจีด้วย ศจียอมนั่งรถคันโก้ของลูกแก้ว ด้วยการนัดพบกันริมถนนปากซอย แล้วขากลับก็ส่งที่เดิม ไม่เคยยอมให้ไปที่บ้านแม้แต่ครั้งเดียว ลูกแก้วเป็นคนหัวอ่อน ขอเพียงศจียอมสนิทสนมด้วย เพื่อนบอกว่าอะไรยังไงก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา จนถึงวันที่จบการศึกษาที่นางจุกได้ภาคภูมิใจกับศจี เพราะเรียนดีมีความสามารถจนได้รับเลือกให้ขึ้นแสดง นางจุกหลุดจากอดีต ปาดน้ำตามองสายฝนโปรยปราย ไม่ต่างจากคืนที่ตาสีจากไป และบอกกับภาพถ่ายตาสีว่า หนูทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะนะ เหมือนจะถ่ายบาปในใจ ดึกแล้วศจีเห็นจุกไม่ยอมเข้านอน เลยมาบอกแม่ว่าจะไม่เรียนต่อแล้ว เพราะศจีรู้ดีว่าอนาคตของเธอนั้นไม่จำเป็นจะต้องพึ่งปริญญา ทั้งที่เพื่อนส่วนใหญ่เลือกจะไปสอบเอนทรานซ์เข้ามหาลัยชื่อดังในเมืองไทย หรือบางคนไปเรียนต่อถึงต่างประเทศ แต่ศจีกลับเลือกจะทำงาน ลึกๆ ศจีรักแม่ ไม่อยากให้แม่ลากสังขารทำงานทำสวนต่อไปอีก นางจุก ยามนี้ร่างกายผ่ายผอมหมดสภาพ เป็นเพียงหญิงชราที่หมดความหวังในชีวิต ทุกอย่างตามใจลูก ศจีเองก็พูดกับแม่นับคำได้ บางวันไม่เคยพูดจากันเลยก็มี พอศจีบอกว่าไม่เรียนต่อจะทำงาน นางจุกก็ไม่คัดค้านใดๆ แต่ในใจคิดว่าคงไม่หยุดปลูกผักเก็บผักขายอยู่ดี
เราอัพคลิปที่น่าสนใจทุกวัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ